สวัสดีค่ะป๊อปปี้นะคะ ร้านขายรถไถมือสองร้าน PC แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้นะคะป๊อปปี้นะคะจะมาอัปเดตหน้าร้านนะคะ ว่ามีรถไถรุ่นไหนบ้างนะคะ อุปกรณ์กี่ชิ้นราคาเท่าไหร่ค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของป๊อปปี้ด้วยนะคะ ร้านเราร้าน PC แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เบอร์โทรนะคะ 081 ค่ะ 6004753 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งค่ะ 0984422502 ค่ะ ร้านเรานะคะติดถนนเส้นสี่เลนนะคะ เส้นกันทรมกันทรลักษ์ค่ะ ร้านเราจะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งโน้นที่เป็นร้านเดิมนะคะ กับฝั่งนี้นะคะที่เป็นร้านใหม่นะคะ ค่ะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถนะคะ พร้อมใช้งานเข้าบ้านสวยๆค่ะ ก็แนะนำร้านเราเลยนะคะ ร้าน PC Tractor ค่ะ ค่ะมาดูที่คันแรกกันเลยนะคะ เป็นรุ่น Yanmar EF 393T 39 แรงนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนค่ะ ปี 60 นะคะ จดทะเบียนปี 60 เล่มชุดโอนครบค่ะ อุปกรณ์นะคะ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ คันนี้นะคะมีเก็บสีนะคะ ตรงด้านหน้ากับตัวคานนะคะ นอกนั้นก็เป็นสีสันเดิมสภาพเดิมค่ะ คันนี้นะคะราคาเพียง 215,000 บาทนะคะ ราคาเพียง 215,000 บาทค่ะ จดทะเบียนปี 62 ค่ะมาดูคันต่อไปกันเลยนะคะ เป็นรุ่นยันมาค่ะ YM357A 57 แรงนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนค่ะ ปี 64 นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ คันนี้ก็อุปกรณ์นะคะ 2 ชิ้นด้วยกันค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้น คันนี้นะคะ ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันนะคะ 57 แรง ส่วนราคานะคะ ราคาเพียง 305,000 บาทค่ะ ราคาเพียง 305,000 บาทนะคะ ค่ะมาดูคันต่อไปกันเลยนะคะ เป็นรุ่นยันมา EF 514 MU นะคะ คันนี้ 51 แรง คันนี้นะคะจดทะเบียนค่ะ ปี 62 นะคะ จดทะเบียนปี 62 เล่มชุดโอนครบค่ะ สีสันเดิมสภาพเดิมทั้งคันนะคะ ค่ะราคานะคะ 285,000 บาทนะคะ ราคาเพียง 285,000 บาทค่ะ ค่ะมาดูคันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นคูโบต้า MU5 รุ่นคูโบต้า MU 4902 นะคะ 49 แรง คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะปี 62 ค่ะ จดทะเบียนปี 62 เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็ 2 ชิ้นด้วยกันค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ สีสันเดิมสภาพเดิมทั้งคันค่ะ ราคานะคะ 399,000 บาทค่ะ ราคาเพียง 399,000 บาทนะคะ MU 4902 49 แรง ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ รถไถข้างในร้านนะคะ ว่ามีรถไถรุ่นไหนบ้างนะคะ ข้างในร้านนะคะก็จะมีคูโบต้ายันมาอิเซกินะคะ ค่ะคันนี้นะคะเป็นรุ่นอิเซกินะคะ NT 540นะคะ40 แรงค่ะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะปี 63 ค่ะ เล่มชุดโอนครบนะคะ ราคานะคะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะคะ ค่ะมาดูที่คันต่อไปนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นยันมา EF 393T 39 แรงนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนค่ะปี 62 นะคะ จดทะเบียนปี 62 นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ อุปกรณ์นะคะ 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็พานหลังค่ะ ราคาเพียง 235,000 บาทนะคะ ราคาเพียง 235,000 บาทค่ะ สีเดิมสภาพเดิมทั้งคันนะคะ ค่ะมาดูที่คันต่อไปนะคะ เป็นรุ่นคูโบต้า LC018 นะคะ 40 แรงค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนค่ะปี 62 นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ คันนี้นะคะ สีเดิมสภาพเดิมทั้งคันนะคะ อุปกรณ์ค่ะก็ 2 ชิ้นนะคะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ ราคาเพียง 285,000 บาทนะคะ ราคาเพียง 285,000 บาทค่ะคูโบต้า LC018 40 แรง ค่ะมาดูที่คันต่อไปนะคะ เป็นรุ่นคูโบต้า LC708 นะคะ 47 แรง คันนี้นะคะจดทะเบียนค่ะปี 55 เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ค่ะก็มี 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ คันนี้ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันค่ะ ราคาเพียง 299,000 บาทนะคะ ราคาเพียง 299,000 บาทค่ะ ค่ะมาดูที่คันต่อไปนะคะ เป็นรุ่นคูโบต้า L5018 50 แรงนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนค่ะปี 63 นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ อุปกรณ์ก็ 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ สีเดิมสภาพเดิม ราคานะคะ 355,000 บาทค่ะ ราคาเพียง 355,000 บาทนะคะ ค่ะมาดูที่คันต่อไปนะคะ เป็นรุ่นยันมา EF 514T นะคะ 51 แรง คันนี้นะคะจดทะเบียนค่ะปี 62 นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ อุปกรณ์ค่ะ 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็พานหลังนะคะ คันนี้นะคะ โครงกับหลังคานะคะ ยังไม่มาส่งให้นะคะ ถ้ามาส่งเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้เลยนะคะ ค่ะราคาเพียง 275,000 บาทนะคะ ราคาเพียง 275,000 บาทค่ะ ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันนะคะ หรือลูกค้านะคะ อยากได้เปิดประทุนแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ ค่ะมาดูที่คันต่อไปนะคะ รุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ รุ่นยันมา EF 725T 72 แรงค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี 61 นะคะ จดทะเบียนปี 61 เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ค่ะ 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็พานหลังนะคะ ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคัน ราคานะคะ 315,000 บาทค่ะ ราคาเพียง 315,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะแม็กซี่นะคะ คันนี้นะคะ ขายตามสภาพค่ะ จดทะเบียนนะคะ ปี คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี 57 นะคะ คันนี้ขายตามสภาพค่ะ ราคาเพียง 255,000 บาทนะคะ ราคาเพียง 255,000 บาทค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกบ้างนะคะ ว่ามีคันไหนบ้าง ข้างนอกนะคะก็จะเป็นยันมา EF 514T 51 แรงนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนค่ะ ปี 62 นะคะ จดทะเบียนปี 62 เล่มชุดโอนครบค่ะ อุปกรณ์ก็ 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ สีสันเดิมสภาพเดิมทั้งคันค่ะ ราคาเพียง 275,000 บาทนะคะ ราคาเพียง 275,000 บาทค่ะ ค่ะมาดูที่คันสุดท้ายนะคะ เป็นรุ่นอิเซกิค่ะ NT 554 54 แรงนะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่ค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะ ปี 64 ค่ะ จดทะเบียนปี 64 เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้น สีสันเดิมสภาพเดิมทั้งคันค่ะ ราคานะคะ 299,000 ราคานะคะ 295,000 บาทนะคะ ราคาเพียง 295,000 บาทค่ะ จดทะเบียนปี 64 พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะ หาเป็นอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้าค่ะ ผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมัน และผานยกล่อง ที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ อุปกรณ์นะคะ ร้านเรานะคะ ก็มีมือหนึ่งแล้วก็มือสองนะคะค่ะหาราคาเบาๆนะคะ ค่ะลูกค้านะคะ สนใจอยากสอบถามคันไหนนะคะ ก็โทรติดต่อค่ะ โทร 081 นะคะ 600 4753 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งค่ะ 0984422502 ค่ะ ร้านเราร้าน PC แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเราก็มีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้ายันมาอิซูกิหรือว่าแม็กซี่นะคะ หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรค่ะ เครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่องนะคะ ร้านเราติดถนนเส้นสี่เลนค่ะ เส้นกันทรมกันทรลักษ์นะคะ ร้านเราสองฝั่งค่ะ ฝั่งนู้นที่เป็นร้านเดิมกับฝั่งนี้นะคะ คือร้านใหม่ค่ะ ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะป๊อปปี้ทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะก่อนจะจบคลิปค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ป๊อปปี้ด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ